มาถึงเมืองไทยแล้ว YouTube Premium Lite แพ็กเกจดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามาคั่น มาในราคาเบาๆ 89 บาทต่อเดือน เพิ่งเดินทางมาถึงเมืองไทยนะครับสำหรับแพ็กเกจดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาที่เรียกว่า YouTube Premium Lite มีคำว่า Lite ต่อท้ายด้วยนะฮะบ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็จะมีแต่ YouTube Premium ธรรมดา ถ้าเป็นรายบุคคลก็คือเดือนละ 159 บาทนะครับถ้าเป็นแบบ Family เท่าที่ผมจำได้ไม่รู้ถูกหรือผิดนะ 359 บาท แล้วก็มี Family ได้อีก 5 คน รวมคนที่ เป็นเจ้าของ Account ด้วยเป็น 6 นะครับ แต่ในยุโรปเนี่ยนะครับเขามี YouTube Premium Lite รุ่นราคาประหยัดกว่า Premium ธรรมดา มีมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับ แล้วก็ Google เพิ่งตัดสินใจที่จะเอาเข้ามาในเมืองไทย แพ็กเกจ YouTube Premium Lite ตัวนี้จะมีราคาถูกกว่า Premium ธรรมดาทั่วๆไปประมาณ 40% ครับ แน่นอนราคามันถูกกว่า มันก็จะมีฟีเจอร์ที่น้อยกว่าด้วยอันนี้ต้องเข้าใจอย่างแรกก่อน ลองมาดูครับว่า YouTube Premium Lite ได้อะไรบ้างในเดือนละ 89 บาทนะครับ อันดับแรกคือ ถ้าคุณดูวิดีโอทั่วๆไปที่ไม่ใช่วิดีโอที่เป็นเพลงหรือเป็นมิวสิกวิดีโอ คุณจะไม่มีโฆษณาเลยถ้าใครไม่ค่อยดูเพลงเนี่ยนะฮะแล้วอยากจะได้ YouTube Premium ผมว่าตัว Lite ตัวนี้ 89 บาทต่อเดือนคุ้มนะฮะเพราะว่าตัวนี้ถ้าดูวิดีโอทั่วๆไปไม่มีโฆษณาเลยนะครับแต่ถ้าคุณดูพวกเพลงหรือมิวสิกวิดีโอ เขาจะยังมีโฆษณาอยู่แต่เขาจะไม่มีโฆษณาคั่นตรงกลางนะเขาจะมีโฆษณาตอนเริ่มต้นคลิป คือกดเข้าไปเนี่ยกดเล่นเพลงนั้นปุ๊บจะมีโฆษณามาก่อนซึ่งบางอันก็ skip ได้บางอันก็ skip ไม่ได้ตามแต่เจ้าของช่องเขาจะตั้งเอาไว้ นะฮะถ้าเป็นเพลงจะยังมีโฆษณานะครับแล้วก็ในระหว่างที่คุณไถ feed ของ YouTube นะฮะหรือว่าค้นหาวิดีโอเขาก็จะยังมีแบนเนอร์โฆษณาขึ้นมาด้วยนะครับก็คือเขาเก็บเงินเราถูกลงแต่เขา YouTube ก็บอกว่างั้นขอแทรกโฆษณาไปในบางส่วนแล้วกันส่วนเรื่อง วิดีโอคลิปที่เป็นเพลงนะครับหรือว่าเป็นมิวสิกวิดีโอ YouTube ถือว่ามีปริมาณคนดูเยอะมากนะครับยังต้องใส่เข้าไปอยู่เพราะว่าตัวนี้ราคาถูกกว่าตัวพรีเมียมแค่ไม่เท่าไหร่เองราคาถูกลงมาประมาณเกือบครึ่งนะไม่ถึงครึ่งดีนะครับ ส่วนคนที่ใช้ Premium Lite นะครับถ้าไปดูใน YouTube Kids ก็จะแบบเดียวกันเลยคลิปทั่วๆไปไม่มีโฆษณาคั่นยกเว้นวิดีโอประเภทเพลงโอ้อย่างนี้เด็กๆดู Baby Shark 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 ชะดักนะฮะก็จะยังมีวิดีโอโฆษณาตอนต้นอยู่นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออันนี้คือฟีเจอร์สำคัญของ YouTube Premium Lite คือ ปิดจอดูไม่ได้ฟังไม่ได้วิดีโอไม่เล่นต่อนะฮะปิดจอเมื่อไหร่หยุดเลยนะครับ <laughs> ไม่สามารถเล่นวิดีโอเบื้องหลังได้ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยสำคัญ หลายคน น่าจะตัดสินใจตรงนี้ได้ยากนะครับมันเป็นฟีเจอร์หนึ่งเลยนะที่ผมยอมใช้คือ 1 คือเรื่องโฆษณาที่เราไม่อยากดูโฆษณาใช่ไหมครับเรายอมจ่ายเงิน 2 ก็คือเวลาเราอยู่ในห้องน้ำหรือว่าเราเปิดเพลงฟังอยู่อะไรเงี้ยเราไม่ต้องดูหน้าจอก็ได้ไงแล้วก็ปิดหน้าจอไปเลยก็ทำให้เครื่อง sleep ไปเลยแต่เพลงยังเล่นอยู่ฟังเพลงอย่างเดียวหรือฟังพอดแคสต์ฟังรายการอย่างใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์อะไรเงี้ยฟังเสียงพี่ป๋องแปงกับคุณฟางอย่างเดียวพอนะครับ พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยตกลง89 บาทคุ้มหรือไม่คุ้มนะฮะแต่ไงคุณผู้ชมลองชั่งใจดูแล้วกันคือบางคนอยากได้ YouTube Premium แต่จ่ายไม่ไหวจริงๆนะฮะ159 บาทต่อเดือน หรือ ทำไมไม่เลือกเป็น Family ล่ะไปตั้งตี้เอาแบบสมัยก่อนเราดู Netflix ไงใช่ไหมฮะ เพราะว่าบน Family ของ YouTube Premium แบบ Premium ปกตินะ ผมจำได้ว่ามัน359 บาทต่อเดือน ถ้าหารกัน6คน6 3 6 5 30ตก50กว่าบาท เต็มที่เอาเลย60กว่าบาท ยกเว้นว่าคุณจะสมัครบน iPhone นะถ้าบน iPhone เนี่ยคุณต้องจ่ายประมาณ399เลยเกือบ400ซึ่งคุณต้องหารออกมา6คนเนี่ยต้องตกประมาณ70 บาท70 บาทเนี่ยยังไงก็ถูกกว่า89 บาทตัวนี้แล้วไม่มีโฆษณาเลยแล้วปิดหน้าจอก็ได้เล่นเบื้องหลังก็ได้ผมว่าเนียนกว่าเยอะนะครับแต่เขาก็ออกมาเป็นตัวเลือกให้ใช้ในประเทศไทยนะครับใครอยากได้นะครับลองใช้ดูได้ด้วยฟรี1เดือนนะครับไปลงทะเบียนลองใช้ดูได้นะครับถ้าใครลองชั่งใจดูแล้วกันใครคิดว่า ไป YouTube Premium เลยไม่ไหวแต่อยากเอาโฆษณาออกบ้าง ยกเว้นเวลาดูเพลงแล้วก็ปิดหน้าจอไม่ได้ถ้าใครเน้นดูวิดีโอแบบดูภาพด้วยไม่เน้นเรื่องการทำงานเบื้องหลังฟังแต่เสียงอย่างเดียวนะผมว่า89 บาทนี้ก็คุ้มในกรณีที่คุณหาตี้ไม่ได้แต่ถ้าหาตี้ได้นะตี้กันเถอะนะครับ เพราะเขาคงไม่ทำแบบ Netflix อ่ะคือไม่มายกเลิกตี้เราหรอก <laughs> คือ YouTube เนี่ยมันเป็นบริการที่คนยินดีที่จะจ่ายค่า subscribe อย่าง YouTube Premium อย่างผมเองเนี่ยผมว่าผมใช้คุ้มมากนะเพราะคนส่วนใหญ่ใช้ YouTube เนี่ยคุ้มดู YouTube เนี่ยมันดูได้หลากหลายมันมีทั้งวิดีโอตลกวิดีโอไร้สาระดูเพลงดูรายการนู่นนี่นั่นคือมันมีให้เลือกเยอะกว่าพวกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอื่นๆที่จะต้องดูเป็นหนังหรือซีรีส์เท่านั้นไงใช่ไหมมันดูวิดีโอสั้นก็ได้ดูสารคดีก็ได้ดูภาพเหตุการณ์ก็ได้ดูข่าวก็ได้ดูรายการทีวีก็ได้ คือยังไงแล้วเนี่ยคนที่จ่าย YouTube Premium เนี่ยผมว่าเขาเน้นความคุ้มค่าแล้วก็จ่ายได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องไปยกเลิกเพราะถ้าคุณตั้งตี้เป็น YouTube Premium Family ยังไงก็คุ้มแล้วดูได้ยาวๆเขาไม่ยกเลิกแน่นอน
ล้ำหน้าโชว์